ท่านไม่ต้องไปดูเล่มอื่น เหมือนนิกายเราก็นิกาย นะนิกายซาบีคือนิกายที่อยู่ประเทศอาหรับมีสามนิกายอยู่ปากีสถานอยู่ดูไบอยู่ในเอเชียก็มีหลายอันอยู่แอฟริกาก็มีแต่ นิกายที่อยู่กับเราคือซาบี ท่านลองไปดูนะก็เป็นนิกายที่เรายอมรับและเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ทุกคนยอมรับ นะ
แต่ถ้าเราไปเจอแบบนี้ก็ต้องดูท่านแล้วล่ะ
อันนี้ชัดเจนถ้าไม่ต้องไปยุ่งช่วยกัน
ท่านขาและนานไหมคะกว่าเราจะทราบคำตอบได้
ก็ผมจะเร่งประชุมให้สัปดาห์หน้าเลยแล้วก็
ถ้ายังไงรบกวน
น่าจะเป็น
ขอรีบหน่อยได้ไหม
ไม่เกินเดือนหน้าผมจะเชิญมา ไม่เกินกลางเดือนหน้า
แล้วท่านรู้สึกยังไงคะที่ศาสนาไปอยู่ในกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยอะค่ะแทนที่จะมาอยู่กระทรวงวัฒนธรรมเหมือนกันเนี่ยกับทุกศาสนาทำไมก็ถึงยกตัวเองไปอยู่กระทรวงมหาดไทยล่ะคะ
คือมันเป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันมาก่อน
ไม่ใช่แต่ก็เพิ่งย้ายไปกระทรวงมหาดไทย
อันนี้ท่านต้องเข้าใจนะอย่างสำนักพุทธศาสนาเนี่ยดูแลสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา กรมการศาสนาดูแลจัดงานพิธีต่างๆนานาที่มีงานพิธีข้าราชการในวังอะไรครับ กรมการศาสนาก็จะดูแลเรื่องพิธีกรรมแต่สำนักพุทธศาสนาเป็นการส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนา คือเป็นการดูแลส่งเสริมอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอำนาจมันมีอยู่ในกรอบ พอสังเกตแค่นี้นะแต่จริงๆมันต้องเพิ่มอำนาจให้เขา
ท่านคะและเพราะเหตุใดคะทำไมเราไม่ถึงไม่ยอม ตั้งให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ
<laughs>
หนูอยากทราบเหตุผลในฐานะเราเป็นชาวพุทธ
เดี๋ยวผมจะไปหารือแล้วก็จะ
มันมีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ใช่ใช่
เพราะมันเคยมีอยู่แล้วทำไมมันหายไปมันหายเพราะเหตุใดเราอยากให้เจ้าหน้าที่ออกมาช่วยตอบให้ประชาชนได้รับรู้กันด้วย
ใช่ครับพอดีไปที่ขาดไปข้อหนึ่งผมลืมไปที่ คำร้องนะมันจะมีเรื่องของพรบสงฆ์นะครับปี 2505 มาตรา 29 ครับ
อ๋อใช่ใช่ที่จับสึกพระ
ครับจับสึกพระก่อนศาลตัดสิน
อันนี้เมื่อกี้ท่านพูดผมก็จะอธิบายให้ฟัง ตอนนี้ผมตั้งเนี่ยชุดนี้เป็นนักกฎหมายนะ เพื่อยกร่างมาตรา 29 เนี่ย ถ้าแก้ไขว่าเราจะทำยังไงให้เกิดความยุติธรรมกับสงฆ์ เหมือนตำรวจไอ้บรรทหารเนี่ยเวลาทหารทำผิดเนี่ยเขาจะมีผู้บังคับบัญชามารับรอง แล้วก็เอาตัวไปก็ต้องไปขังในคุกทั่วไปต้องไปทหารเหมือนพระเหมือนกันเราจะทำยังไงให้มีผู้บังคับบัญชาที่ระดับสูงเนี่ย ที่มีความเชื่อถือของพี่น้องประชาชนพุทธศาสนาเนี่ยมันรับรองพระองค์นี้ไปแต่ถ้าเขาไม่รับรองก็ปล่อยไป อันนี้เราให้ความสำคัญมาตรา 29 ตอนนี้เรายกร่างอยู่เดี๋ยวเราจะตอบท่านในวันนั้นด้วย
หนูฝากท่านอีกเรื่องหนึ่งนะคะประชาชนนะคะ อยากถามบอกฝากท่านว่า พอจะหาอะไรมาควบคุมได้ไหมประเภทที่ว่าเอาพระไปเล่นเหมือนตลกกันน่ะไปเล่นแสดงหนังเป็นตัวตลกบ้าๆบอๆให้คนเขาขำกัน
ก็อันนี้ร้องเรียนมาแล้ว
นะคะฝากท่านด้วยนะคะ
ฝากท่านด้วยนะ
ที่จับพระสืบก่อนเนี่ยเป็นมานานแล้วนะ
ได้เดี๋ยวผม
แล้วแต่งตัวเป็นพวกนักร้องด้วย
สืบก่อนเนี่ย
นี่เดี๋ยววันที่ท่านมาเนี่ย
มากแล้วยัง
ผมจะฉายให้ท่านดูด้วย
องค์ประกอบของศาสนาจะต้องมีนักพจน์นักบวชแต่ของเขาไม่มีนักพจน์นักบวชนี่หมายความว่ายังไงคะแล้วเขายังเป็นศาสนาอยู่ได้อะค่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่กระทรวงวัฒนธรรมเหมือนศาสนาอื่นด้วยไปอยู่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเนี่ยแสดงว่าเขาเอาศาสนามาเพื่อบังหน้าแล้วก็มาปกครองประเทศ
คือถ้าผมไปพูดเนี่ยไปก้าวไก่
เทียมก็พอ
กระทรวงมหาดไทยครับคือเราอยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเรา ขอยังตรงนี้ยังไม่สรุป
คือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันต้องเสมอกันกันที่เป็นศาสนา
ใช่ค่ะตาม
นี่ถ้าไม่ครบเนี่ยมันต้อง ต่ำไปเป็นแค่ลัทธิ
รัฐธรรมนูญ
เราต้องดูตรงนี้นะฮะ
ของเราไม่เคยได้ความเสมอภาคเลยอ่ะ
ก็ในพรบ
เราน่าอย่างน้อยแค่เสมอกันก็ยังดี
บอกว่าโดยตามปกติอย่างไม่ใช่นักพจน์นักบวชเขียนไว้อยู่ใน
ท่านคะและอีกเรื่องหนึ่งอ่ะทำไมผู้นำศาสนาเขาตามมัสยิดได้เงินเดือนมากกว่าพระในวัดบ้านเราอีกคะ หนูสงสัยเนี่ยในฐานะชาวพุทธ
เราอย่าไปโจมตีเขาเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเพราะบางทีท่านพูดแล้วท่านพูดปั๊บเดี๋ยวไปกระทบ
ได้
เราไม่ทบผม คือศาสนาใดศาสนาหนึ่งอยู่ร่วมกันยังไงมีความสุขเกิดความสันติสุขสันติภาพในสังคมได้
นี่แหละ
ต้องเสมอกันตาม
ที่เราพูดไม่ได้ก็เพราะความละเอียดอ่อนตลอด
เดี๋ยวผมมีประชุมต่อนิดนึง
ไม่ดีนะละเอียดอ่อนมากไปไม่ดีนะ
ผมขอฝากเดี๋ยว ได้
มันแตกแยกกันละเอียดอ่อนนี่แหละไปไม่รอด